ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงข้านสู่ครูสู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสิงข้านเองก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ เฮ็ด ตุ่มใส่กบครับพี่น้องลอบใส่กบเฮาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งด้วยกันครับวิธีการเฮ็ดลอบใส่กบ
คู่หนึ่งคู่ละร้อย
เฮ็ดแบบใดครับพี่น้องตอนนี้กบก็
มันก็ดีกว่ากระที่แงบอยู่ดอกมันบ่ออก
มีแล้วเนาะ มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
แนวนี่ ถ้าไปแงบแล้วมันลบได้
เราลงบัดบ้าเบิงหรือว่าย
ก็มาท่วมซ้ำเทื่อนึงก็พอดี หมุนเห็น
แต่เสียดายนะปลาใหญ่แล้วนะ
ปลาใหญ่เติบแล้วรุ่นมีแต่รุ่นเฮ็ดปลาสมเลย แต่ก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะเบิ่งทรง เห็นมันขึ้นอยู่
ตัดท่อ CPC 2 นิ้วครับพี่น้องใส่เห็ดเป็นโต้วงกลมมันเนาะ แล้วก็หยิบครับพี่น้องหยิบ เอาได้เฮาละครับหยิบได้หล่อนเฮาแหละแต่ว่า โต้แวนมันเฮาเอาท่อ CPC ครับพี่น้อง ตัดเป็นพอดีวงกลม จะเฮ็ดง่ายครับพี่น้องเบิ่งด้วยกันไปเรื่อยๆครับว่าวิธีการเฮ็ดไปได้เนาะ กำลังเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง เล่งอยู่เนาะ งามบ่งาม เบิ่งในกันครับ
เหนือดอกแล้ว ที่สิตกก็ตกมื้อแลงก่อนนะ คือสิเขาดีเลยเพราะว่า
ปีนี้7 ลูก เรียบร้อย
พายุนี่บ่
แม่น เป็นน้ำกรดมาเรื่อยๆ
มีนาประมาณมีนาเมษา2 เดือน
อันที่ตอนว่าตอนเฮ็ดปวกออกได้ออกบ่
ฮะ
เฮ็ดปวกออกบ่ที่ว่าเฮ็ดที่ว่าสิเฮ็ดจังได ปีที่แล้วท่านว่าสิเฮ็ด
หัวออกอยู่
บ่
ได้อยู่ปีนี้แต่ว่ามันออกบ่ค่อยหลายดอกน้ำมัน
อืม
ท่วมถิ่มเบิด
ที่ว่าเฮ็ดเสื้อเฮ็ดแล้วก็เสียไป
แม่น
โรยๆเลย แต่ว่าออกอยู่แม่นบ่
ออก ออก โรยเชื้อไว้มันก็ออก
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพไอ้อากาศนำ
สิ่งแวดล้อมเนาะอากาศ
สิ่งแวดล้อมถ้าปีใดมัน อุดมสมบูรณ์มันก็ออกเสมอดี อย่างปีนี้มันแล้งมาโดนบัดนี้มัน
อืม ความเหมาะสมความสมดุลเนาะ
แม่น
ความสมดุลทางธรรมชาติเหมาะสมมันก็
เชื้อมันก็เดินบ่ดีนำมันแล้งแห้งแล้งโดนพอมามีน้ำแล้วก็ไม่แบบท่วม วายหมอนี่มาจังได
<laughs>
<laughs> ไป
โอ้ กบเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เขาแล้วเขาเลยแล้วอีกส่วน
เขาแล้วเขาเลยครับเขาตำ
เขาทำเขาแล้วเขาเลย
ตีตอบตีหลอมันเนาะ
อืมส่วนมากเหยื่อนี่น่าจะเป็นปลาเข็งเนาะครับขี้ปลาบ่
เออที่ปลาสุดยอดที่กัน
ปลาเก๋งปลากระดีหน่อยผมนั่น
อ๋อ
ปลากระดีหน่อย
ปีที่แล้วเจะไปใส่แถวใด
โอ้ใส่อยู่ละแวกนี่แหละบ่ไปไกลบ่ได้
อ๋อ บ่ต่ำกว่ามื้อละโล2โลได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
แต่ว่าปีไก่นี่กบโตบ่ใหญ่เนาะ
ปีกายน้ำมันมา มันฝนมันมาสา กบมันใหญ่กว่าท่าน ปีกายนี่ถ้า จังหน่อยก็15ตัวโล
โอ้แม่นครับ15ตัวโลล่ะแม่น
<laughs> เพราะกบมันหน่อยแห้ง
กบหน่อยแต่ว่าปีนี้เป็นลักษณะจังไดใหญ่บ่ท่านว่า
ปีนี้รู้สึกว่าใหญ่เติบอยู่ดิ
ปีนี้ใหญ่กว่าปีนี้
ปีนี้ประมาณสิอยู่ประมาณ7ตัวโลอยู่
อ่า
7ตัวโลได้อยู่เพราะว่าจับเคยจับขึ้นมาเบิ่ง ตอนนี้กบที่อยู่ประมาณ2 นิ้วกว่าๆ
เอาลวก โอ้ย
ใส่ขอ
ให้ก็ปรากฏแล้ว
เขาดีคือกันบ่
ข่าวดี ข้างมาไว้เลย
อ่าติโต
<laughs> เอา
ติดผักอะไรเนี่ย
<laughs> กบนี่ ก็เตรียมข้างหม้อไว้คือกัน แม่นบ่ว่าพ่อเอก
แม่น
อืม ตัวนี้เป็นการเฮ็ดกบสิ่ง
ฤดูกาลปีนี้ แล้วเขาแล้วน้ำ
รอบกบสิ่งเนาะ
เฮ็ดรอบกบซิ่ง หลังจากเฮ็ดรอบปลาซิ่งแล้วครับ
เออ
สิพามาเบิ่งรอบกบซิ่งแล้วก็อีจูซิ่งบัดนี้
อ่า อ่า
อีจูใส่ปลาไหลซิ่ง
อยากก็เอิ้น จูซินจูซิ่ง อ๋อบ่โควิดเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย
แล้วก็บอกวิธีการเฮ็ดง่าเฮ็ดหยังความ เฮ็ดง่าแบบใดเฮ็ดง่ายๆเอาวัสดุธรรมชาติมาเฮา ง่ายๆ
อยู่สิ่ง เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาเฮ็ดไอ้ อหย่างคือบักโง่น้ำไหล
เอาว่าท่านเป็นไปได้เนาะ
เดี๋ยวจะค่อยติดตามไป
โอ้คอยติดตามพี่น้องครับ
ครับเป็นบักโง่น้ำไหล
โอ้น้ำไหลเอาไว้ตะดักหยังครับดักปลาบ่
ดักได้ทุกอย่าง
โอ
ส่วนมากจะเป็นพวกปลาซิวปลาน้อยๆ
้ ว้ายดีเลยครับพี่น้องครับรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โง่น้ำไหลคือมันโง่น้ำไหลเขาต้องใส่ตรงน้ำไหลเท่านั้นนะมันจึงจะเข้ามันคือบ่ต้องใส่เหยื่อนะ
อื
เขาบ่ต้องเปลืองเหยื่อ
ม เอามีแต่แนวหล่ออันบ่
เขาแค่เปิดประตูให้มันเข้า ซื่อๆเปิด้
โอ
ประตู แค่มาเปิดประตูรอแฟน เออนี่สิละ
เส้นได้สมบูรณ์เนาะ
บ่แม่นประตูของเก่าเด้
ขอเลย
เออ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเข้ามาแล้วก็ซอยกดติดตามบ่าวเชียงคานในเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม วันนี้บ่าวเชียงคานเองก็ พามาเบิ่งวิธีการ เฮ็ด ลอบใส่กบเนาะ กบซิ่งอันนี้ลอบซิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งในกันครับมื้อนี้ บ่าวเชียงคานเองก็ขอขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ